เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับรางวัลอันทรงเกียรติจากคมชัดลึกอวอร์ดในสาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม และลูกชายไรอันได้รับรางวัลนี้แล้วนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ และคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ได้ชมการรับรางวัลจากคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ในสาขา เค เอ สาม ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม ซึ่งคะแนนของลูกชายไรอันได้เบียดแซงน้องอุงอิง แชมป์เก่า และน้องยูริจากโตเกียวมิวสิก และลูกชายไรอันนะครับ ได้เดินบนพรมแดง พร้อมกับรับรางวัลอันทรงเกียรตินี้เป็นที่เรียบร้อย และได้คำชื่นชมจาก เอฟ ซี Fan Club เพราะทุกความสำเร็จที่ เอฟ ซี Fan Club ช่วยกันสนับสนุนในครั้งนี้นะครับ และสิ่งสำคัญมากที่สุดก็คือ พลังจากลมใต้ปีกของแฟนๆ ที่ช่วยกันในครั้งนี้นะครับ เพราะทุกคนคอยอุ้มชู และผลักดันลูกชายไรอัน เพราะเป็นพลังความรัก อยากเห็นลูกชายเดินอย่างสง่างามบนพรมแดง และอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ เอฟ ซี Fan Club ตั้งใจเอาไว้นะครับ และเป็นไปอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ และจะมีผลต่อลูกชายไรอัน คือจะทำให้อีกหลายๆคนนะครับ ได้รู้จักลูกชายไรอันมากขึ้นกว่าเดิม และในหลายๆสำนักข่าวต่างทำข่าว และกระจายข่าวออกไป ในความสำเร็จต่างๆของลูกชายไรอัน และเป็นที่รู้จักบนสื่อออนไลน์ หากคุณผู้ชมย้อนไปดู รางวัลที่ลูกชายไรอันได้รับก่อนหน้านี้นะครับ โดยจะเป็นการเปิดตัวศิลปินเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะเริ่มจากในวันที่ปล่อยซิงเกิลเพลงแรก รักเก่าข้างกองฟาง และรางวัลที่ลูกชายไรอันได้รับก็จะมีดังนี้นะครับคุณผู้ชม เริ่มในวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลูกชายไรอันได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ เนื่องในวันแม่แห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย รางวัลที่สอง ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับรางวัลถึงสองสาขาเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม สาขาแรกก็คือสาขาโคเวอร์เพลงลูกทุ่งยอดนิยม และอีกสาขาก็คือลูกทุ่งดาวรุ่งยอดนิยม ซึ่งเป็นสองรางวัลที่เกินความประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะเป็นรางวัลในการเปิดตัวสำหรับแฟนๆ ที่ทำให้รู้จักลูกชายไรอัน ลูกชายแห่งชาติมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ รางวัลที่สาม ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับรางวัล ศิลปินชายยอดนิยม ซึ่งจะเป็นรางวัลจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเรดิโออวอร์ด สองพันยี่สิบสอง จากคลื่นวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก รางวัลที่สี่ ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้ หกสิบหก รางวัลเชิดชูเกียรติ เยาวชนต้นแบบแห่งปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม จากชมรมสร้างสรรค์พัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย รางวัลที่ ห้า นะครับ กับรางวัล สนุกสุดจัดที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสาม ในสาขานักร้องลูกทุ่งยอดนิยมนะครับ รางวัลที่ หก ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับรางวัลศิลปินลูกทุ่งแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ จากมายาทีวีอวอร์ด สองพันยี่สิบสี่ รางวัลที่ เจ็ด ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับรางวัลสุดยอดคนบันเทิงแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ จาก Thailand Top Vote สองพันยี่สิบสี่ จาก Modern Nine อสมท และไปรษณีย์ไทย และในรางวัลล่าสุดในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ซึ่งเป็นรางวัลที่ แปด จากคมชัดลึกอวอร์ด ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ในสาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม คือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ สำหรับลูกชายไรอัน และ เอฟ ซี แฟนคลับก็ช่วยกันทำเพื่อลูกชายไรอัน จนได้คว้ารางวัลนี้มาครอง และไม่ว่าจะเดินทางไปทำการแสดงที่ไหนก็ตาม ก็จะตามมาให้กำลังใจแทบทุกเวที ทุกการแสดง เพราะทุกคนต่างมีส่วนร่วมส่วนสำคัญ ในการเติมเต็มให้กับลูกชายไรอัน ทุกรางวัล ซึ่งเป็นรางวัลอันทรงเกียรติมากที่สุด ในการรับรางวัลล่าสุดจากคมชัดลึกอวอร์ด และจะมีโมเมนต์ ภาพคู่ที่แฟนๆได้เห็นแล้ว จะต้องชอบในภาพนี้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะลูกชายไรอันได้ร่วมเฟรมถ่ายรูปกับพิธีกรชื่อดังจากรายการโหนกระแส นั่นก็คือพี่หนุ่มกรรชัยนั่นเองครับคุณผู้ชม โดยลูกชายไรอันนะครับ ได้ใส่แคปชั่นอีกด้วยว่า หวังว่าจะได้เจอพี่แค่ตอนรับรางวัลนะครับ ในโหนไม่เอานะ และนี่ก็คือข้อความที่ลูกชายไรอันได้ระบุบน เฟซบุ๊ก เมื่อล่าสุดที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม ซึ่งพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้เข้าร่วมในการรับรางวัลจากคมชัดลึกอวอร์ดด้วยเช่นกันนะครับ และลูกชายไรอันยังได้ลงคลิปบน เฟซบุ๊ก ก็จะเป็นภาพที่ เอฟ ซี แฟนคลับมาร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้กับลูกชายไรอัน เป็นภาพที่อบอุ่นมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม โดยลูกชายไรอันได้ระบุอีกด้วยว่า ขอบคุณที่มาให้กำลังใจครับ ขอบคุณกำลังใจทางบ้านด้วยครับ รักปานแก้วตาดวงใจ แฮชแท็ก ไรอันกาจบัณฑิต และทั้งหมดนี้นะครับ นั่นก็คือสีสันและความภาคภูมิใจ ในการรับรางวัลทั้งหมดของลูกชายไรอัน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ และยังเหลืออีกสองรายการ สองรางวัล ซึ่งเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุด และได้อัปเดตแล้วสำหรับคะแนนในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม จากลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สองพันยี่สิบห้า โดยจะเป็นการรวบรวมคะแนนจาก สอง ช่องทาง และจะมีอันดับดังนี้นะครับคุณผู้ชม โดยจะเริ่มจากน้อยไปหามาก ดังนี้นะครับคุณผู้ชม อันดับที่ สิบ แอล ห้า นุกธนดล หนึ่งจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ เก้า แอล หนึ่ง แอนอรดี หนึ่งจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ แปด แอล สิบ ตั๊กแตนชลดา สองจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ เจ็ด แอล เจ็ด มนแคนแก่นคูณ สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ หก แอล สาม ต่ายอรไทย สามจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ ห้า แอล สอง ซีแกรม โตเกียวมิวสิก สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สี่ แอล หก นันอนันต์ เก้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สาม แอล แปด ลีโออาทิตย์ สิบแปดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สอง แอล สี่ ไรอันกาดบัณฑิต ยี่สิบสามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ และอันดับที่ หนึ่ง แอล เก้า อุงอิงเพชรบ้านแพง สามสิบสามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็คือการรายงานอันดับผลคะแนนเมื่อล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และในการโหวตคะแนนก็ยังสามารถโหวตคะแนนเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ เพียงพิมพ์ หมายเลขศิลปิน และส่ง เอส เอ็ม เอส มายังหมายเลข สี่สองสอง หนึ่งเก้าสี่ห้า และอีกช่องทางบนแอปพลิเคชันลูกทุ่งเน็ตเวิร์กใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับโค้งสุดท้าย ซึ่งจะสิ้นสุดในการโหวต ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ แล้วนะครับคุณผู้ชม รางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สองพันยี่สิบห้า จะเป็นศิลปินท่านใดด่วนเลยนะครับคุณผู้ชม และถ้าหากคุณผู้ชมดูจากเปอร์เซ็นต์คะแนนแล้ว ที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของแต่ละศิลปิน ก็ยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงและพลิกผลคะแนนได้ตลอดเวลานะครับ และศิลปินที่ท่านรักจะได้รางวัลนี้หรือไม่อยู่ที่แฟนๆแล้วนะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับ ก็จะมีการอัปเดตจากนายเอนเตอร์เทน กับรางวัลขวัญใจมหาชน ซึ่งจะเป็นการโหวตทั้งสองช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งโดยการพิมพ์ เอส เอ็ม เอส พิมพ์อักษร M ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม หนึ่ง ถึง เอ็ม สิบ และส่งมายังหมายเลข สี่หกห้า เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง ครั้งละ หก บาทนะครับ ไม่จำกัดจำนวนครั้ง และไม่ต้องพิมพ์ชื่อศิลปินนะครับ ในช่องทางที่สอง โดยการโหวตผ่านเว็บไซต์ ใน entertain award dot m c o t dot net ไม่จำกัดจำนวนครั้งเช่นเดียวกันนะครับ และก็ยังสามารถโหวตได้ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันแล้วนะครับคุณผู้ชม ในโค้งสุดท้ายนี้ และรางวัลนี้นะครับ จะเป็นศิลปินท่านใดที่ได้มาครอง จะได้เป็นขวัญใจมหาชนในรางวัลนี้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านห้ามพลาดกันเลยทีเดียว รีบเลยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือเรื่องราวและข่าวสาร ข่าวดีต่างๆ ที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ และสามารถติดตามรับชมข่าวสารใหม่ๆ ได้ในช่องของเราได้เลยนะครับ และต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมตลอดเรื่อยมานะครับ สวัสดีครับ